สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นเด่นล่างนะคะ เดินมาแล้ว 11 งวดนะคะ งวดที่จะถึงนี้เป็นงวดที่ 12 นะคะ ก่อนมาดูเด่นล่างนะคะ มันมีสูตรแอดจดสูตรให้ผิดนะคะ มันมีสูตรหนึ่งนะคะ ที่ว่าชนเด่นล่างนะคะ ของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ตอนแรกแอดจดเป็น 10 ล่างนะคะ มันไม่ใช่นะคะ เป็นหน่วยล่าง แอดขอโทษด้วยนะคะ แอดจดผิด มันคือตัวนี้นะคะ 2 คูณ 6 ก็ได้ 12 ใส่เลข 2 แล้วก็ร้อยหน้าครั้งที่ 1 ก็คือเลข 8 แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่ 1 ก็คือเลข 7 นะคะ บวกกันได้ 17 เนาะ 7 บวก 2 ได้ 9 นะคะ ชนที่เลข 9 เนาะที่แอดจับให้นะคะ อ่ะ มาดูเด่นล่างนะคะ อ่ะก่อนจะมาดูเด่นล่างนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel นะคะ เอามาดูสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวแอดขยายให้ สูตรนี้ใช้หลักแสนขออภัยค่ะ ใช้หลักหมื่นกับหลักพันนะคะ บวกกันแล้วก็ ร้อยหน้าครั้งที่ ขออภัยค่ะ ร้อยท้ายครั้งที่สองมั้ง ร้อยครั้งที่สามนะคะ ร้อยครั้งที่สามคูณด้วยสองแล้วก็บวกด้วย หน่วยท้ายครั้งที่สามนะคะ บวก8คงที่7บวก8ได้15 15บวก8นะคะ ตรงนี้15บวก8ได้23 23บวก8ได้1นะคะ1บวก1ได้2อันนี้คือบวก1แล้วก็บวกด้วย3ก็คือ5นะคะ ออก6 1เด่นล่างนะ เอามาดูงวดที่2นะคะ หลักหมื่นหลักพัน ครั้งที่3ร้อยครั้งที่3ได้0หน่วยครั้งที่3บวก8คงที่นะคะ15 15บวก8ได้23 23บวก8ได้31เนาะ ได้ตัวเดิมนะคะได้1บวกอีก1ก็เป็น2บวกอีก3ก็เป็น5นะคะ ออก2 1เข้าทั้งหลัก10หลักหน่วยนะคะงวดนี้ เอามาดูงวดที่3นะคะ9บวก7ได้16 16บวก6ได้22 23บวก8ได้31ได้ตัวเดิมนะคะ ได้1 2 5ออก5 1เข้า2ตัวนะคะงวดนี้ เอามาดูงวดที่4 0บวก3บวก6บวก6 6 2 12 15 15บวก8ได้3 4 7ออก3 2เข้าที่เลข3หลัก10มาดูงวดที่5นะคะ0บวก7บวก8แล้วก็บวก8แล้วก็บวก8คงที่8 3 24 24บวก7ได้31ได้1 2 5ออก5 1นะคะงวดนี้ เข้า2ตัวเนาะ ถ้ามันออก5 1มันจะมา2ตัวนะคะ มาดูงวดที่6 8บวก5ได้13 13บวก6ได้19 23 23ได้2 3ใช่ไหม บวก8เนาะอ่ะ13 13บวก6 19 23 23อ๋อได้1 2 5ได้5ตัวเดิมนะคะเข้าหลัก10 เอามาดูงวดที่7นะคะ4บวก7ได้11 11บวก2ได้13 13 15บวก8ได้3 4 7ออก54นะคะงวดนี้ เข้าที่เลข4เนาะ เอามาดูงวดที่8นะคะ8บวก1ได้9 9บวก4ได้13 14บวก8ได้22 2 3 6ออก3 2เข้า2ตัวเนาะ3 2 6นะคะ เอามาดูงวดที่9นะคะ5บวก7ได้12 12บวก4 2 8 12บวก8ได้20 27 27บวก8ได้35ได้5 6 9ออก3 6เข้าที่เลข6หลัก10นะคะขออภัยหลักหน่วยค่ะ มาดูงวดที่10 9บวก6ได้15 15บวก2เป็น17บวก0เป็น17ตัวเดิม17บวก8ได้25 5 6 9ออก8 5เข้าที่เลข5หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ6บวก6ได้12 12บวก8ได้20 24 24บวก8ได้32 2 3 6ออก0 6เข้าหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ ได้4 4บวก2ได้6 6บวก7ได้13 13บวก8ได้21ได้1 2 5ถ้าสูตรเมื่อกี้ที่แอดให้ดูเนาะคลิปเมื่อกี้เนาะ มันก็จะมีชนที่ถ้าเด่น9มานะคะ มันก็จะชนที่เลข2ตัวเดียวเนาะ92 1ก็ แอดตัด1ไป ทิ้งไปละ91 แอดว่าตัวนี้เด่น หลักหน่วยอ่ะมันอาจจะเป็นเลขคู่นะคะ4ติดดับทุกหลัก แต่งวดที่แล้วก็หลุดนะคะ4งวดที่แล้วมันติดดับ0แอดก็เลยไม่เอา0มา มันออก06งวดนี้4ติดดับ มันอาจจะหลุดอีกก็ได้นะคะแอดเลยไม่ตัดทิ้งตัดแต่ดับคู่ล่างนะคะ91มันก็จะเหลือ4ชุด อ่ะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ เห็นไหมมันอาจจะต้องเล็กกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ ไม่ได้แล้วเต็มที่แล้วเดี๋ยวแอดปรับยกขึ้นให้นิดนึงก็ได้ส่วนใหญ่จะมาถ้ามันจะมาติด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 กัน มันอาจจะหลุดหรือมันอาจจะเข้าก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดขอไปไล่ดูสูตรอีกทีนึงเนาะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มันก็จะเปลี่ยนอันนี้แอดขอกับอีกตัวหนึ่งนะคะ29แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข Channel นะคะสวัสดีค่ะ